สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี มนิสาแก้วดีพี่น้อง สวัสดีค่ะ คุณยายสิพาไปใส่
สวัสดีค่ะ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  คุณยายจะไปตัดกล้วยจ้า
คุณยายสิไปตัดกล้วยพี่น้อง เอากล้วยมาบ่ม วันศีลมายาย
วันศีลได้ค่ะวันศีลใหญ่เลยพี่น้อง
คุณยายเตรียมของไว้วันศีลล่ะพี่น้อง ไปเบิ่งดูคุณยายสิตัดกล้วยอย่าง ตามคุณยายไปเลย
วันศีลแล้วนะจ้า
หากล้วยบ่มไว้ล่ะพี่น้อง อันเครือนี่ก็พอดีเนาะยาย
เออ
เครือนี้ก็สวยพี่น้องเบิ่งเด้อนี่ เดี๋ยวจะเอากล้วยลงซอยคุณยายก่อน ตัดกล้วยกับคุณยายก่อนเด้อจ้า
โอ้ยมัน
เอาดึงลงมายาย ดึงลงมาสักก่อน หนึ่งสอง เออเขาสิรับอันนี้มาเอามาเลยเออเออเอามา พอพอพอยายดึงเอา อ่ะ ตัดนี่สิบ่
นี่นะ
คือบอกโคบแท้
มีตัวเอาแต่สิได้ อ๋อบ่เห็น ลงลง
พูดน้องเบิ่งกล้วยน้ำว้า เอาไว้นี่ก่อนยายไปเอาตัวคนเนาะแล้วจะมาแกะเอา นอนไว้นี่ก่อนพี่น้องขากลับยังสิแวะเอา ไปตัดกล้วยหอมก่อน ตัดกล้วยหอมอีกเนาะพี่น้อง มันจะไม่พอขาย กล้วยหอมกระตึงล่ะ
มาฝรั่งกัน
มันสูงเมื่อวานนี่เขาก็เลยไม่ได้เอามันน้อย
กินกินไหม คงยายบอกให้เก็บเก็บเก็บใส่กระใส่ไปมันใส่กระปุก
อ๋อมองมองหงหน่วยนี่ค่ะให้เขารออยู่ หงเหลืองพี่น้องมองหงเหลือง ทางพี่บ่ได้มาจากเธอพี่น้องหกพอป่านอย่าง เก็บมาหงบ่ยาย เอามาหงเหลืองพี่น้อง เอามาลุงเหลือง
จนสุกแล้วพี่น้อง
เอาหมดเลยบ่ยายสามหน่วย
ดีคายหน่อยนะ
อันได้หน่วยถึงๆกับพอดี เรื่องล่ะ
ดีคายพี่น้อง ฮอนแลนด์ หอบแลนค่ะหอบแลน
หอบแลน
ได้มาจากเธอพี่น้องเอ้ยทางนี่
เอาต้นนี้มันสิตายได้ยายต้นนี้ยายนี่
ตายตายแล้ว
ต้นอันใบอันสะเดา ต้นสะเดาหวาน ต้นสะเดาหวานคุณยายตายแล้ว
ควายมันจะเอามาผ่าอันนี้ละมันมัน
โอ้ยบอกเบ้าเบียผู้เนาะ มีแต่เพิ่นเลี้ยงเดี๋ยวนี้เขาบ่ได้เลี้ยง เบิ่งเป็ด <laughs> เป็ดมาแต่โถอ๋อยายนี่มังหุ่งต้นนี่กระผู เลิงเราพี่หน่วยใหญ่พี่ เอาเทิงอยู่บ่ บ่ได้มาจากเธอพี่น้องคุณยายค่ะ น้าแป้งเสือมาอยู่กันมือวานก็มาหอนมักจิดากับน้องนาริน
นี่จะได้มากวนสิ
พ่นอยู่ทางพู อยู่ทางอันกระตอบน้อยพู สองสามหวีนี่แหละมากล้วยอัน กล้วยน้ำว้าอ่าออกปีอีกละคุณยายมากล้วยอัน กล้วยเลคุณยาย
บะโกยแลบะโกยแล
กล้วยเลออกปีอีกละพี่น้องกล้วยตัวนั้นเดียวกระตึงละ
แล
กล้วยแล่ออกปีอีกแล้วเด้คุณยายสิมาตัดตัวนี้ อึบ
เราดีมันบ่ได้หลายเนาะ
ตัดกล้วยก่อนเด้อจ้า พ่อแม่ลูก กล้วยไข่กล้วยหอมไข่กล้วยไข่หอม
ต้นทุเรียนของบอก มันตัดต้นกล้วยออกกับบ่มาตัดงำสูงขึ้นไปตั้งแต่เลย เริ่มเอา
ทุเรียนพี่น้องท่วมหัวละทุเรียนจักปี
ล้อมาแจกให้ควายด้วย ไม่ได้เอาล้อมาแจกให้ควาย ทุเรียนมันเลย
คุณยายแต่งอันต้นกล้วยออกจากต้นทุเรียนเพิ่นละพู
งำ
มันงามทุเรียน
งำเนาะพี่น้องมันเขียวขึ้นไปเต็กมันสูงขึ้นไปเต็ก
ทุเรียนจักปีนี่ยายท่วมหัวละ
ทุเรียนมันได้ปีปีกว่าๆแล้วพี่น้อง
อ๋อปีกว่าๆพี่น้องสิได้กินอยู่บ่เบิ่งมึงดูนี่ ทุเรียนหมอนทอง หลายต้นอยู่นะฮะต้นนี้หันเป็นเอ้ยหมู่ <laughs> ต้นนี้เป็นเอื้อยเพื่อนนะคะ
เฮ้ยกินได้เลย
มีเอื้อยมีน้องหลายอยู่นะคะ
สอง
อ้าวมะกล้วยอะไรเนี่ย กล้วยหอมคือกันพี่น้อง
มันละงำมันละมันละบขึ้น
ทุเรียนคุณยายจะสูงเท่าต้นกล้วยแล้ว
พอบ่มาตัดกล้วยต้นกล้วยออกจากเถือมันงำนะพี่น้อง ต้องตัดต้นกล้วยออก
เบิ่งคุณยาย
บอก ใครจะไม่บอกเลยพี่น้องเดี๋ยวมาเฮ็ด
เอานะมันมีลูก มันงามต้นทุเรียน
มันงำเป็นทุเรียนพี่น้องเอ้ย
สูงท่วมหัว
ทุเรียนมันก็บืนขึ้นไปเต็กแล้วเนาะมันซิ่งกันกับกล้วย มันก็มาแตกอ่ะ
เอาก้านยาวๆไปไว้ห่อมดเอาไว้ห้อยแมงยาย
ฮะ
หน้าเอาก้านสวยๆไปไว้ห่อแมง
เออ
เอาไปตองไปไว้ห่อแมงไม้
มันก็เป็นหรอวะ นี่โลหกเลย เนาะพี่น้อง มันก็บืนขึ้นไปเต็กล่ะ ต้นกล้วย บืนขึ้นไปเต็ก ล้มอันนั้นได้สะ จะแสนหรอวะ
แปลนละวะบัดทีนี้
เตือนหรอวะ
นี่อีกเครือหนึ่งยังบ่แก่เลย นี่แต่ของกินพี่น้องออมสะหนึ่งค่ะบ่ได้มีเวลาเฮ็ด
มีเวลาเอาบ่มีเวลาเฮ็ดพี่น้องเอ้ย
มีเวลาเฮ็ดบ่มีเวลาเอาขายอย่างเดียว
ขายก็ยังบ่บ่ไหวล่ะ ขายก็บ่ทันพี่น้องเอ้ย พ่อแม่
เอาไว้ไปห่อแมงซอน เบะสามได้เจ็ดขีด
ฮะ
เจ๊สามได้เจ็ดขีด
ปกติมันเขียดมันโตขีดก็จะเป็น โอ้ยทุเรียนตัวมันก็มันแตกเลย มันชนะอยู่ ที่สั่งคือ พันกับลงลงมัน
มีหยังไปอึดตะของ เก็บกระบไหว
ด่านี่แกบอก
บอ
เบิ่งแล้วบอก
เออ นี่คุณยายเอาอยู่บ่เครือนี่ค่ะ
ไหน
นี่เด้อนี่ เครือกระปิดกระปอดพี่น้อง
กระปิดกระปัด
เครือละหวีสองหวี
เป็นโรคใช่ไหมไอ้ทางนี้ เป็นโรคตายเลย
เครือละหวีสองหวี ตะเก้าฮะเนาะยายเนาะปลูกใหม่ๆฮะเนาะโอ้ยเนาะ พี่เลิกปลูกใหม่ๆฮะ ท่วมมันหัวน้องนาลินเครือหนึ่งเครือหนึ่งค่ะ กล้วยกระปิดกระปอด
เรื่องเล็กๆน้อยๆ
เก็บพี่น้องเก็บไปไว้ เดี๋ยวจะ อันนั้นละ ยายอันนี้มันยังบ่สุกบ่เนี่ยมันคือเหลืองแท้นี่ แต่อันนี้มันแปลกนะยายนี่ยายเบิ่งสังเกตเบิ่งหัวจุกมันนี่มันแหลมแหลม
เป็นแผ่นหยัง
อ่ะละเบิ่งหัวจุกแหลมแหลมคือปากนกนี่
กินมันก็
ยายเห็นฮะเบิ่งอันกดเบิ่งจุกมันฮะจุกดากมัน สุกแล้ว
บ่แซ่บนะ
เหรอ
อืม
ขนาดเหลืองเลยนะฮะเนาะ
อืม บ่แซ่บ
จุกดากมันแหลมมันแก็บอยู่คืออันปากนกนี่ นี่ มันไม่ได้เป็นคืออันอื่นนะ บ่แซ่บบ่แซ่บตัดทิม บ่แซ่บซ้ำกิมจูดอก แถวนี้ยังไม่ได้ตัดเลยได้นี่ฮะ แถวนี้ยังไม่ได้ตัดเลยรุ่นเดียวกันฮะทางผู้มดล่ะ เดี๋ยวสิมาทำความสะอาดกับน้องนาริน รุ่นนี้ฮะบ่หลายรุ่นเขามาห่อเนี่ย รุ่นเมื่อกี้นี่ฮะหลาย นี่ตัดได้หมดละสี่ห้าถุง
หมักก็ห่อเนี่ยหมักอัน
ถุงเกินการหมดเอาแตะมักซีดาไปขายบริเก็บหดถุง
ต้นทุเรียนต้นนั้นจะมาตัดออกเดิน ปลูกตัดกล้วยออก มาเลย ต้นทุเรียนเพราะว่ามางาม
ทุเรียนขึ้นละพี่น้อง ทุเรียนขึ้นแล้ว
ได้ถึงปีห่างละ
ปี สิเด้อ
รักเนี่ยมาเลย
แล้วกล้วยตึงอยู่บ่
แล้วเนาะ
เอาแต่ปีบ่ เก็บปีไปขาย กล้วยมันสุดแล้วก็เก็บปีไปขาย ปรากฏว่าเห็นกล้วยทางผู้แล้วก็น้องนารินเมื่อวานเนี่ยอ้าคุณยายต้นนี้มันบอกอันแก่บ่ นี่นี่เครือนี่ โมเมนต์สิได้เอาบ่ ได้บ่ฮะ นี่นี่เครือนี่คุณยายนี่ ได้บ่
มาเทียบกันเลย ต้นให้พี่ตา เนาะ
<laughs>
เบิ่งดูนี่
มาเคียบก็อยากออกพอมาเคียบบ่
เออในผูน้อยๆนี่
สุกแล้ว
ว่างเลยมาหาบ่ซื้อ
เด้นี่เครือนี่คุณยายนี่ยังบ่ได้บ่
อุ้ยยังบ่ได้เลยเนาะยังเป็นเลียมเป็นเลียมอยู่
บ่ หลายเครืออยู่ได้พี่น้องมันทำ ไม่สวยอ๋อมาเคียบ กำลังตีตา
ตายดีเลย
ทางพี่โดนๆยังขอยังได้มาพี่น้อง เพราะว่ามันมีแต่อันผลไม้อันแบบใหญ่แบบอันนี้ละ มันบ่มีผัก
ต้นทุเรียนก็ตัดไปเมื่อเดือนกบ นี่มันงามต้นทุเรียนนะ ดูนะต้นทุเรียนนะพี่น้องต้นงามๆนี่ใส่มะขัว
ต้นทุเรียนนั่นน่ะ
ต้นทุเรียนก็ตัดออกหมดเลยนะมันงามพวกจนบ่มีฮอนแดดพี่น้องเอ้ยพวกเนี้ยพวก โอ้ย บริมา
ทุเรียน
บริมาจะเกิดต้นนั้นก็แตกหยะอยู่นะ พกมะคุ้งนะตัดออกให้ หมูเลยนะ ต้นทุเรียนฟ้าบางงามพี่น้องเอ้ย บ่ได้มาเบิ่งมัน
คุณยายตัดต้นมะฮุ่งออกจากต้นทุเรียนนะ
โอ้ยมีตัดออกแล้วเนาะ
เบิ่งพอ
ต้นทุเรียน
เอาทุเรียนไม่ได้เอามะฮุง
บ่ได้สนใจก็ต้นมะฮุ่งแล้วเพิ่น เบิ่งแน่นี่งามจนหมดเลย
สูงเท่าคุณยายละ ปีนึงคือกันเลยยายรอบสระเนี่ย
ปีคือกันนั่นแหละก็พูดไล่เลียกันนั่นแหละ
ปีหนึ่งมีเอ้ยมีน้อง แต่หันง่ามมาเท่ากันพี่น้อง
มากอันนี้กันออกดอกปุ๊บอยู่พี่น้อง
มัก มักอันนะมักแปบ
ถั่วผู้
มักถั่วพู
ดอกเต็มเลย
อ่าเห็ด เห็ดไม่ได้มาเบิ่งเท่าละ เห็ดมันออกอยู่ในอันนี้
อันนี้
เห็ดมันออกอยู่ หลัก ต้นไม้ ปลูกทิ้งปลูกขว้าง
นี่พี่น้องเออปลูกบานเมื่อละดอกขจรก็ได้ บ่มาเก็บเอามัน เชื่อมเขานี่ละ เสียดายมันล้นทิ่ม ดูนะ เสียดายมันล้นทิ่มพี่น้องเอ้ย
ดอกขจร
บานเมื่อละ ไม่ตายดีแค่ได้นี่นะ คนค้าของมันนะ คนทำบ่เห็นค้า บ่เก็บมันไปขาย
บางคนก็บ่เคยกิน
คนผู้ปลูกแล้วบ่เห็นค้าบ่เก็บมันไปขาย ไปเปิดหาไปได้ทางหา ดอกกระจรนี่จะอยู่ที่ใด
มันบ่ขึ้น
มันบ่ได้ไปปลูก กาใส่นี่แล้วก็บ่ได้ไปปลูกพี่น้องเลย เป็นค่าถุง
เป็นค่าถุงดำ
เป็นค่าถุงดำ มันเป็นเป็นอันอื่นไม่เป็นค่าถุงดำ
อันนี้ก็พังลงมานะ
ต้นทุเรียนต้นนั้นก็ความงาม บอก งามมากอันนี้ ตัดออกเลย
โอ้โห สูงหมดละพี่น้องทุเรียนคุณยาย สูงหมดแล้วสวยหมดแล้วท่วมหัวท่วมหัวละ ย่างไปข้างหน้าพ้นแหละ ปรากฏว่าเห็นอยู่สองคือหนึ่งสองหวีนี่ละ เห็นแล้ว แม่นอยู่บ่
โอ้อันนี้จะบอกมันใส่ฝุ่นมันเห็นบอกบ่ว่าใส่ฝุ่นใส่ฝุ่นมัน มันแตงมัน มันใส่มันนะ มันได้ซื้อไปไม่ได้มันเพื่อนสาวสะอาด มันเลยใช้มันเลย
เมื่อวานนี่ว่าเห็นอยู่นะ หมักกล้วยหมักกล้วย อ๋อยายมากอันนี้คุณยายฮะเก็บได้แล้วละมั้งเนี่ย มักโทผู้ ก็ ถั่วผู้เดี๋ยวหายางหามะกล้วยดูปรากฏว่าเห็นมะกล้วยอ๋อนี่เดเออทางพี่ยาย ได้บ่มักถั่วผู้นี่
ถั่วผู้ความระดกนะพี่น้องไม่ได้มาเบิ่งจักเถือ
เออ
พี่น้องเอ้ยถั่วผู้ถั่วผู้พันดก
นี่คุณยายเอาได้แหละเออ อันนี้แก่แล้ว ซ้ำนี่บ่ยาย
ถั่วผู้ถั่วผู้พันดกเด้อพี่น้องนี่นะ พูดนะดกแท้ๆเบิ่งดูลูกพูดพูดนะ
ครูคุณยายนี่
พูดนะ พูดนะ เก็บเมื่อปีเลยได้พี่น้องนี่ต้นเก่าก็แต่ปีกาย
อ่าต้นเก่าก็จะปีกายเนี่ย มันขึ้นใหม่
จนเป็นสีแดง พี่น้องเอ้ย จนสีแก่พอบ่มาจะเถือะ
นี่คุณยายสองอันเนี่ย ได้บ่
พูดนะอันนี้จนเป็นแก่เป็นแนวเลยพี่น้อง
เอาได้หมดเลย
เอาได้หมดแล้วมันใหญ่ละ คนบ่มาเนาะพี่น้อง แม่ผู้มากน้อยมันก็ได้ซอยยางๆอยู่ โอ้ โอ้พี่น้องเอ้ย
ถั่วพลู กินกับตำบักหุ่งแซ่บๆ
ถ้าไม่กินอยู่บ่ล่ะ ไม่ได้กินจะเทือจะละมา สิแก่มันละนี่ พอบ่กิน อ่าสิแก่แล้ว บ่ได้มาจะเถือ บ่ได้มาจะเถือพี่น้องเอ้ย
สองอันผูกก็เอาโลดยายสองอันข้างใต้ผูก
เออยังบ่ทันได้ไปฮอด ทางผู้บ่มีบ่ ดอกยอดมัน
งามมามงามทางผูงามงามงามใบทางผู
บ่บ่มีมากบ่
อืมยัง มันกำลังจะลามมา กำลังเป็นดอก ต้นนี้กำลังเป็นดอกยังไม่มีหมาก
เก็บทางนี้ก็บ่ได้มาคุยเข้าคุณเสร็จปุ๋ยมัน
ฮันเด ได้บ่
แต่ว่ามันสุก
ฮันเดคืออันนี้แหล้วว่าเหลืองๆค่ะ สองสองหวีพี่น้อง <laughs> สองหวี มันเป็นโรค
เก็บว่ามันสุกหรอบ่
ใช่ไหม
กินเอาไปสุกสุกแล้ว
ต้นละหวีสองหวี
มันปีกลางได้พี่น้องมาเขียบนี่ก็ได้
อึ๊บ ใช่ไหมอ๋อสุกละยาย สุก
นี่สุกแล้วพี่น้องเอ้ย
<laughs>
สุกปีกายนี่ปีเดียวได้กินละ
เขียบสุกละ
สุกแล้วได้พี่น้อง
<laughs>
หน่วยมันก็ตึงแล้วนี่
ย่างอ่ะนะ ตึงละไปดอกอันนะเบาะไปบ่มเบาะ
บ่มเลอะ หน่วยมันทำบางไงเนาะพี่น้องต้นมันยังน้อย ต้นมันน้อย
อึ๊บ ของเต็มล้อเลยพี่น้องจักเอาพี่สั่ง หอบบ่ได้มาจากเธอ
มาล้างมาจากที่ไหน
อ๋อเบิ่งผู้มักสิดา
สีดามวงอันนั้นกินละบ่
เออเอาเมื่อละเด้เออ
บ่ กินละบ่
กินละ
แซ่บอยู่บ่
ก็คือกันหั่นละ
บ่
ข้างในแต่มาข้างเลหมดทั้งข้างนอกทั้งข้างใน
เม็ดมันเด้จ้ะ
มันบ่ได้มีเม็ดใดเม็ดมันรีบ
เอา
โอ้มักสิดา
แซ่บคือกันบ่
แซ่บคือกัน
แต่หาเม็ดทำบ่มีเลย
เออ
ยายว่าจะเอาเม็ดมันเถอะ
เขาบ่ได้เฮ็ดเม็ดให้ยายเพาะดอก ยังเหลือหน่วยนึงอยู่เหือนนะกินหน่วยเดียว อ๋ออันนี้มันเน่าเด่นนี่เนาะ มันเน่าแล้วเนี่ย มันเหี่ยวบ่มันคือบ่ เอ๊บโอ้ยอร่อย